ค่ะวันนี้ยิ้มยิ้มก็จะมาแกงถั่วเขียวกับมันฝรั่งนะคะ ในหม้อนี้ก็จะมีเป็นเนยใสนะคะ สีเหลืองๆที่เป็นก้อนๆนี้นะคะ เนยใสแล้วก็เกลือดำแล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็ถั่ว เอ่อถั่วลันเตานะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันขั้นตอนต่อไปนะคะ แกงถั่วลันเตากันจ้า ยิ้มก็เตรียม เอ่อเครื่องปรุงมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ มีถั่วที่ยิ้มต้มแล้วนะคะ ต้ม เป็นถั่วต้มกับเนยใสนะคะ แล้วก็มี Kartoffeln เนาะ มีมันฝรั่ง แล้วก็มะเขือเทศ ใบ curry leaf พริกเขียวสดหอมแดง แล้วก็ขิงตำกับกระเทียมนะคะ แล้วก็มี เอ่อผงเม็ดผักชีคั่วนะคะ แล้วก็ พริกปาปริก้า ขมิ้น เกลือดำ การามาซาล่า แล้วก็เป็นเม็ด ยี่หร่านะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไป เจียว ให้เหลืองนะคะ ในกระทะให้เหลือง เนาะ วันนี้ยิ้มก็ใช้มือถือเอาเนาะเพื่อนๆ ก็ อาจจะยังไม่ค่อยสะดวกเนาะ ถ่ายขาดตอนไปขอโทษด้วยเพื่อนๆ อันนี้ก็เอาลงมาเจียวทั้งพริก นะคะ มีพริกมี ขิงที่ตำนะคะ แล้วก็มีหอมแดง เอาลงไปผัดให้เหลืองเนาะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือขิง นะคะ ขิงด้วย โอเค เราก็กะใส่หิง ใส่หิงประมาณนี้ เนาะ เอ่อ ขั้นตอนเราก็ทำแบบเดิมๆนะคะ ก็คือเจียวเครื่องเทศให้เหลือง ให้เขาสกัดสารอาหาร รสชาติออกมา ความหวานจากหอม ความกลมกล่อมจากมะเขือเทศที่เอ่อเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็มีน้ำ เนาะ แล้วก็ความนัวจาก เอ่อ มันฝรั่งนะคะ ที่เป็นแป้งเนาะ เราจะ เอ่อ เราจะ เคี่ยวเครื่องเทศ ของเราให้เหลืองก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันเนาะ พอเครื่องเทศเริ่มเหลืองนะคะ เราก็ใส่เป็น เอ่อ มะเขือเทศลงไปนะคะ ลงไปผัดให้ มะเขือเทศทำการกอดเครื่องเทศนะคะ กอดเครื่องเทศ อื ให้เขาไปกอดกันแล้วก็ ทำปฏิกิริยา มาสร้างเซลล์ในร่างกาย ที่แข็งแรงให้กับเรา มาสร้างพลังสร้างเกราะ ป้องกันภัย จาก แบคทีเรีย ตัว ที่ ไม่ดีนะคะตัวที่เขาจะมาทำร้าย ร่างกายของเรานะ ยิ้มชอบเล่านิทาน <laughs> นะจะเล่านิทานให้ฟัง นะคะ เพราะว่า เรากิน เรากินเครื่องเทศแบบนี้เรามีความสุขเพื่อนๆร่างกายแข็งแรง แต่ก่อนเราไม่มีพลังเนาะเรามากินอาหารแบบนี้เรามีพลังเยอะมากนะคะ มีสุขภาพจิตที่ดีด้วยนะคะ สุขภาพจิตที่ดีคิดบวก คิดบวกเสมอไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรก็ตามแต่คือเรา ก็คือมะเขือเทศเครื่องเทศพริก ขิงกระเทียม ก็จะมาสร้างพลังให้เรารู้สึกร่าเริงให้เรามีพลังนะคะที่จะ มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนะคะก็จะมี สิ่งที่วิเศษหลายอย่างเข้ามาเนาะ ทำให้เรามี ความคิดดีๆที่จะไปทำงานนะคะ ยิ้มไม่รอให้ มะเขือเทศ ยิ้มไม่รอให้มะเขือเทศ แตกมันเนาะยิ้มก็จะใส่เป็นเครื่องเทศลงไปผัดด้วยกันเลยให้แตกมันทีเดียวเลย <laughs> วันนี้นะคะ บางทีก็เคี่ยวจนให้มะเขือเทศแตกมันแล้วก็ค่อยใส่เครื่องเทศนะคะ ก็ได้เลย เนาะ บอกไปแล้วนะคะเกี่ยวกับ ประโยชน์ของ เอ่อเครื่องเทศที่ว่าเรากินนะคะใส่แบบเร็วๆเลย ใช้มือถือเอา นะคะ ในกรณีที่กระทะแห้งนะคะเราก็จะใส่เป็นน้ำ น้ำต้มถั่วนะคะเพื่อนๆดู ใส่หนึ่งถ้วยเลยเนาะ เราก็รอให้มะเขือเทศเขาแบบ นิ่มกว่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาใส่ถั่วลงไปเนาะ มะเขือเทศละลาย ละลายไปกับเครื่องเทศแล้วนะคะเราก็จะใส่เป็น ถั่วลงไปถั่วที่เราต้มนะ แล้วก็ทิ้งประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ เนาะ เสร็จแล้วจ้า แกงถั่ว นะจ๊ะ ยิ้มยิ้มก็จะใส่ผักชีลงไปข้างล่างเนาะ แล้วเดี๋ยวจะตักแกงถั่วให้เพื่อนๆได้เห็นกัน อืม อร่อยสุดๆ สุดยอดอาหาร เนี่ย มากิน มากินข้าวช่วงบ่ายด้วยกันจ้า นะคะ อร่อยมากๆ มี อันนี้ก็มีมันฝรั่งนะคะ ยิ้มก็จะกินกับข้าวด้วยเนาะ แป้งตัวดีมาก อันนี้ก็เป็น มะนาวนะ ตักข้าว ปิดไว้เมื่อกี้ แล้วก็เป็น แตงกวา เป็นพริกเขียว แล้วก็มี เอ่อ หอมแดงนะคะ เพื่อนๆ สุดยอดเมนู เมนูนี้สุดยอดมากๆ ต้องไปทำกินนะคะ ติดตามอาจารย์ไม้ร่มหัวหมอ ติดตาม เอ่อ ครัวคุณนุ่นนกฮูกนะคะ ก็ติดตามยิ้มยิ้มด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ